สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงภาพรวมของตลาดหุ้นที่เกิดขึ้นนะครับ กับการเปลี่ยนแปลงฝั่งซื้อและก็ฝั่งขาย จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึง ภาพรวมของตลาดหุ้นในช่วงต้นเดือนธันวาคมมาจนถึงณตอนนี้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ซึ่งก็อย่างที่ตามหัวคลิปที่พูดไปเลยเนาะตอนนี้มันก็จะมีการเปลี่ยนฝั่งแล้วนะครับ จากฝั่งที่เคยซื้อณตอนนี้ก็เหมือนจะมีการเริ่มทยอยขายออกมานะครับ แล้วก็ฝั่งที่เคยเป็นฝั่งขายเนี่ยณตอนนี้นะครับก็เริ่มที่จะเริ่มเข้ามาทยอยซื้อกันแล้วนะครับ โดยถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมานะครับ ก็คือก่อนเดือนพฤศจิกายนช่วงปลายเดือนนะครับ แล้วก็จะพบว่าฝั่งที่เป็นฝั่งซื้อเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของต่างชาติแล้วก็โบรกเกอร์นะครับ แต่ว่าหนักๆก็จะมาทางต่างชาติ ส่วนฝั่งที่เป็นฝั่งขายนะครับ ก็จะเป็นนักลงทุนรายย่อยนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของสถาบันที่มีการขายออกมา ซึ่งถ้าเรามาดูณปัจจุบันนะครับ เราก็จะพบว่าณตอนนี้นะครับ ฝั่งที่เป็นฝั่งขายออกมาเนี่ยก็คือในส่วนของทางต่างชาตินะครับ ซึ่งเข้าใจว่าก็เริ่มขายออกมาเมื่อประมาณช่วงปลายปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็มันก็เลยทำให้ทั้งเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ต่างชาติก็เป็นคนที่ขายออกมานะครับ ทั้งที่เขาก็เพิ่งขายออกมาหนักๆก็คือช่วงปลายๆเท่านั้นเองนะครับ ส่วนฝั่งซื้อนะครับก็เลยกลายมาเป็นในส่วนของทางนักลงทุนรายย่อย แล้วก็ในส่วนของนักลงทุนสถาบันนะครับ ในขณะที่โบรกเกอร์เนี่ยก็ขายตามต่างชาติด้วยนะครับ ถ้าเรามาดูกราฟ fund flow นะครับของแอป eFin Mobile ซึ่งอันนี้ผมเอามาให้ดู สอง อันนะครับ ฝั่งซ้ายมือที่เป็นสีเขียวเนี่ยก็คือ fund flow จากต่างประเทศ ฝั่งขวามือนะครับที่เป็นสีส้มก็จะเป็น fund flow ของโบรกเกอร์นะครับ เราก็จะเห็นว่าเส้น fund flow เนี่ยไอตัวเส้นสีเขียวสีส้มเนี่ย มันทะลุตรงเส้นค่าเฉลี่ยลงมานะครับ ซึ่งมันหมายความว่ามันมีแรงขายออกมานั่นเองนะครับ ซึ่งมันก็เลยมีโอกาสที่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต่างชาติก็ดี หรือว่าจะเป็นในส่วนของโบรกเกอร์ก็ดีนะครับ น่าจะมีการขายออกมาอย่างต่อเนื่องอะไรแบบนี้นะครับ เหมือนในอดีตที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับต่างชาติเราจะเห็นว่า ตรงบริเวณนี้นะครับเขามีการขายออกมาโดยตลอดเลย ซึ่งเขาก็เริ่มมีการซื้อเข้ามาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็คือมีการขายออกมาอย่างที่เราเห็นนั่นเอง ในขณะที่ถ้าเรามาดู fund flow สองรูปนี้นะครับ ฝั่งซ้ายมือที่เป็นสีชมพู ก็จะเป็น fund flow ของสถาบันนะครับ ฝั่งขวามือที่เป็นสีน้ำเงินก็จะเป็น fund flow ของนักลงทุนทั่วไปนะครับ หรือว่า รายย่อยนั่นเองนะ ในส่วนของรายย่อยเนี่ยอาจจะชัดเจนนะครับในเรื่องของการเข้าซื้อนะครับ เพราะว่าตอนนี้เส้นของฟันโฟสีน้ำเงินเนี่ยมันทะลุตรงเส้นค่าเฉลี่ยขึ้นมา แต่ในส่วนของสถาบันนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในประมาณว่ายังมีแรงขายอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนี้คือ เส้นสีชมพูเนี่ยมันก็ยังอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ แต่ว่ามันมีแนวโน้มว่ามันน่าจะทะลุขึ้นไปนะครับ อันนี้ในมุมมองผมเองนะครับ ซึ่งผมก็เลยมองว่าหลังจากนี้ไปเนี่ย กลุ่มนี้นะครับ นั่นก็คือสถาบัน กับนักลงทุนรายย่อยเนี่ยน่าจะเป็นฝั่งที่ซื้อแล้วนะครับ คำถามนะครับ ถ้าเกิดว่ามันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในมุมมองผมเองเนี่ย มันจะเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของดัชนีเซ็ตนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าตอนนี้คือ ดัชนีเซ็ตนะครับ มันก็มีการเด้งกลับขึ้นมา เพราะฉะนั้นนะครับ ผมเลยมองว่าการเด้งกลับมาครั้งนี้ มันมีโอกาสที่อาจจะไม่ผ่านแนวต้านเดิมตรงบริเวณนี้นะครับ ประมาณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุด หรือถ้าผ่านไปมันก็จะมีโอกาสเป็นผ่านแบบซึมๆขึ้นนะครับ ไม่น่าจะแบบ ขึ้นไปแบบหวือหวานะครับ ส่วนตัวผมเองนะ เพราะว่า แรงซื้อที่น่าจะมีผลต่อการขับเคลื่อนของเซ็ตในบ้านเราเนี่ย ก็น่าจะเป็นในส่วนของทางต่างชาตินะครับ ซึ่งถ้าต่างชาติเนี่ยยัง เน้นที่จะขายออกมานะครับ แน่นอนครับ ภาพรวมของดัชนีเซ็ตก็ไม่น่าจะไปได้ไกลนะครับ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ถ้าเกิดว่า ถ้าเราเน้นเรื่องการเก็งกำไรนะครับ อาจจะมองแนวต้านตรงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดเนี่ย เป็นแนวต้านที่เราอาจจะต้อง take profit ออกมาอะไรประมาณนี้ ส่วนใครที่ถือลงทุนยาวอะไรแบบนี้นะครับ อาจจะ ใช้จังหวะในช่วงที่ภาพรวมของดัชนีเซ็ตเนี่ยมันมีการย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้ามาสะสมอะไรประมาณนี้นะครับ จนกว่าแนวโน้มการซื้อการขายจะเปลี่ยนแปลงไป ทิศทางของตลาดถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ได้พูดว่าการที่ต่างชาติไม่ได้เป็นฝั่งซื้อเนี่ยดัชนีเซ็ตน่าจะไม่ขึ้นไป น่าจะไม่ผ่านแนวต้านตรงบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดอะไรแบบนี้ ไม่ใช่นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะผ่านขึ้นไปได้ แต่ว่าการผ่านขึ้นไปได้เนี่ยมันอาจจะผ่านไปในรูปแบบที่ว่าวอลลุ่มไม่ได้หนาแน่นนะครับซึ่งพอมันขึ้นไปแบบนี้มันก็คือเป็นการขึ้นที่แบบไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันมีต่างชาติเข้ามาซื้อเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้การขึ้นของภาพรวมดัชนีเซ็ตนะครับ มันก็จะค่อนข้างที่จะมีพลังนะครับ มีความแข็งแกร่ง อะไรก็ว่ากันไปเนาะ แต่ว่านะครับถ้าเรามาดูในส่วนของสรุปผลการซื้อขายนะครับในช่วงต้นเดือนนี้นะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดเนี่ย เราเห็นนะครับตอนนี้ฝั่งที่เป็นฝั่งขายก็คือต่างชาติแล้วก็รายย่อยนะครับแต่ว่าฝั่งที่เป็นฝั่งซื้อก็คือสถาบันแล้วก็โบรกเกอร์นั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าเราดูกันโดยภาพรวมแล้วนะครับฝั่งที่เป็นฝั่ง ซื้อก็คืออย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเนาะก็คือสถาบันกับรายย่อยนะครับ ฝั่งขายก็คือ ต่างชาติกับโบรกเกอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งเราก็ต้องมารอดูกันต่อไปแหละว่า แนวโน้มแบบนี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกทีตอนไหนนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นช่วงประมาณสัก ปลายปลายไตรมาสหนึ่งปีหน้านะครับถึงจะมีอะไรที่มันค่อนข้างที่จะชัดเจนหน่อยนะครับ อืมก็ต้องมารอดูกันต่อไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับมาอัปเดตประมาณนี้แหละนะครับถ้าเพื่อนๆใดนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถกดแชร์ไว้เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ